สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะมีมาทั้งหมด 50 รายการเลยนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมได้เลยนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้ด้านหลังมีตัวโค้ดภาษาจีนด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเรือด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ องค์นี้รายการที่ 3 นะคะ ด้านขอบจะมีคราบรักนะคะ แล้วก็ปิดทองนะคะ ด้านขอบนะคะจะมีคราบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 4 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 5 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระเหรียญทรงเจ้าสัวนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 6 นะคะ องค์นี้นะคะเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 6 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีตัวยันอักขระนะคะ เป็นรายการที่ 6 นะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญมหาราบนะคะ เหรียญมหาราบหลวงปู่สวงนะคะ เหรียญมหาราบหลวงปู่สวงนะคะ ปี 2560 ด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ ด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 8 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 9 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ 10 นะคะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ เป็นเหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ องค์นี้รายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ 12 นะคะ องค์นี้นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 12 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นพระครูรุ่งนะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ เหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือ ปีพ.ศ. 2484 นะคะ ปีพ.ศ. 2484 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังฉอชิงนะคะ องค์นี้ด้านหลังฉอชิงนะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ ด้านหลังฉอชิงนะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 15 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญขันน้ำมนต์วัดละหารไร่นะคะ องค์นี้รายการที่ 16 นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 16 นะคะ หลวงปู่ทิม ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ วัดพระธาตุหมื่นหิน องค์นี้นะคะ หลวงปู่มหาศิลารายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนหงพายกุมารนะคะ องค์นี้นะคะด้านหลังนะคะ เป็นหลังเรียบมีรอยแตกลายงานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้รายการที่ 19 นะคะ ปี 2521 นะคะ ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะ วัดปากน้ำนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 20 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวรายการที่ 21 นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่ 21 นะคะ องค์นี้รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เมตตามหานิยมนะคะ องค์นี้นะคะ ปี 2567 นะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ เหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ รายการที่ 23 นะคะ ปี 25114 นะคะ ปี 2514 วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พระอาจารย์มั่นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นสิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ สิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ สิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เนื้อผิวสีดำแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผิวรมดำนะคะ หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะคะ หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆกันเลยนะคะ พระ 25 ศตวรรษนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 29 นะคะ ด้านหลังเขียนวัดรอนนะคะ พัทลุง 2509 นะคะ วัดรอนพัทลุง 2509 นะคะ เป็นพระปิดตาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 30 นะคะ เหรียญนะคะ ทรงเตารีดนั่งบนหลวงปู่ทวดนั่งบนดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เขียนด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่ 31 นะคะ พระกิ่งรุ่นหนึ่งหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ พระกิ่งรุ่นหนึ่งหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ เหรียญเสือหัวขาดนะคะ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 33 นะคะ ด้านหลังนะคะมีพระยาครุฑนะคะ องค์นี้ ด้านหลังมีพญาครุฑแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 33 นะคะ เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อ รายการที่ 34 นะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึก 2478 นะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตารายการที่ 35 นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่ 36 นะคะ พระมเหสวนนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 36 นะคะ องค์นี้นะคะ พระมเหสวนรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่ 37 นะคะ วัดแหลมสอนะคะ วัดแหลมสอนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อแดงรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 รายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นพระสมเด็จขี่ไก่นะคะ เป็นพระสมเด็จขี่ไก่หลวงพ่อปานแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีโรยมวลสารนะคะ เป็นสีๆแบบนี้เลยนะคะ มีโรยมวลสารเป็นสีๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 41 รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 41 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะคะ เหรียญพระอาจารย์นำนะคะ ปีพศ 2519 นะคะ เหรียญพระอาจารย์นำนะคะ วัดดอนสาราจังหวัดพัทลุงนะคะ พระอาจารย์นำวัดดอนสาราจังหวัดพัทลุงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะ ปี 12 นะคะ ปี 12 นะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อผาง ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นรับเสด็จปี 36 นะคะ หลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ วัดบ้านไร่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 44 นะคะ เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้รายการที่ 45 นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้รายการที่ 46 นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรนะคะ เหรียญเจริญพรนะคะ ปีพศ 2517 นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เจริญพรบนนะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญนะคะ รายการที่ 48 นะคะ อันนี้น้องก็ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ หลวงพ่อกันนะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปี 2469 นะคะ หลวงพ่อกันนะคะ ปี 2469 ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ องค์นี้รายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการที่ 50 นะคะ รายการที่ 50 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 50 นะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีมีรอยเส้นเกษาแบบนี้เลยนะคะ มีรอยเส้นเกษาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 50 นะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ